แปลกหูแปลกตาเลยครับ จริงๆก็ไม่แปลกจากอของน้าเท่าไหร่นะครับก็คืออ่า ยังเป็นรถ ในกระแสดีกว่าตอนนี้รถในกระแสนะครับ จริงๆแล้วถ้ามาเดิมๆนะทุกคนแม่งใหญ่ยิ่งเพ่งเลยโคตรใหญ่ใหญ่มากเลยอะตัวนี้นะ อ่าถ้าขึ้นชื่อว่าได้โหลดนะฮะ ทุกคันนะครับ มันต้องเป็นทุกคันนะครับสำหรับเรื่องรถนะครับ ลำนี้นะครับน่าจะเป็นตัว Ford Everrest โอ้โหสวยมากครับดูภายนงภายในแม่ง โคตรสุดอ่ะอ่าสุดเลยในตระกูลรถ พี พี วี นะครับตอนนี้กระแสค่อนข้างที่จะมาแรงมากครับก็คือ สวยมากครับอันนี้ก็คือ fitment อย่างนี้ก็คือโหลดนะครับทุกคนอันนี้ใส่ล้อขอบยี่สิบนะครับสอง เอ่อ หก ห้า ห้าสิบ ยี่สิบนะครับ ทุกคนมองไปมันจะมันไม่ได้ไปบางอะไรนักหนานะครับนี่ครับถ้าถ้าทุกคนจะโหลดนะครับนะแนะนำไม่ใส่เป็นสอง หก ห้า ห้าสิบ ยี่สิบนะถ้าจะโหลดนะทรงมันจะดูสวยกว่านี่ครับหน้าหลังนี่ครับคือจริงๆเตี้ยไหมไม่เตี้ยเลยครับสูงมากครับตรงนี้แต่ว่ามองไป ในตัวรถแล้วคือมันจะให้อารมณ์เหมือนเฮ้ย ตัวสูงแล้วมาโหลดเตี้ยขับดีมากครับขับดีไม่ดีก็อยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ชุดโช้คครับ ชุดโช้ค Profender ครับ ลำนี้นะครับเลือกเป็นตัว สองจุดศูนย์ ครับ Profender สองจุดศูนย์ นะครับ แต่ต้องทำ step แบบนี้นะครับทุกคนนี่เลยครับ ตัวนี้ อ่าก็เป็นโช้ค สองจุดศูนย์ นะครับ พร้อม strut ปรับเกลียวคือโหลดลงมานะคือโหลดมาปุ๊บ แต่ อ่าอ่าแล้วก็แล้วก็ไอ้นี่นะฮะปีกนกปีกนกอ่าปีกนกนี่เลยปีกนกอย่างที่น้าทำคลิปไปปีกนกแล้วก็กันโคลงนะฮะปีกนกปรับองศาแล้วก็กันโคลงนะครับนี่เลยครับแล้วก็ชุดโช้คตัวนี้นะครับ ชุดโช้คตัวนี้มันน่าจะเป็นตัว strut ปรับเกลียวแล้วโหลดลงมาครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับว่าโหลดลงมาได้ยังไงครับตัวนี้ก็ ใช้เป็นสปริงโหลดครับ นี่เลย สปริงโหลดครับคือจริงๆแล้วมันไปมากกว่านี้ได้ไหมครับแต่ว่าผมมองลักษณะว่าถ้าจะทำจริงนะ ทรงแบบนี้ก็พอ ทรงแบบนี้ก็พอเลยครับนี่เลยอ่าโอ้โห แน่นจริงๆแน่นมากครับ นี่ครับเอาโหสวยมากครับคือจริงๆแล้วอ่า Profender ก็จะทำออกมาหลายๆ step นะครับตอนนี้คือออกมาคือน่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ step ตัวนี้เลยครับแต่ถามไปแล้วปุ๊บ อ่าตัวรองลงมาทำไหมทำครับแต่ถ้าเกิดราคาตัวรถ สองล้านกว่า เซตนี้ผมว่าเจ๋งกว่าครับ เซตนี้เลยนะเซตโหลดแบบนี้ว่าเจ๋งกว่าครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว Profender อ่าโหลดหน้าโหลดหลังนะฮะโหลดหน้าลงหลังค่าทำ step แบบนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับช่วงล่างพร้อมกันโคลงพร้อมปีกนกนะครับ เอามากำมา แปดหมื่น มีทอนแน่นอนได้ทรงแบบนี้ครับ กำมา แปดหมื่น มีทอนแน่นอนครับ แปดหมื่น กับ ในราคาตัวรถสองล้านกว่านะว่าไม่ได้แพงเลยนะครับสำหรับชุดโช้คตัวนี้นะครับก็นี่ครับ มารีวิวให้ดูครับว่าน้าทำได้ไหมอ่านี่เลยครับก็จะเป็น step นี้นะครับก็ ยางก็จะเป็นสองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบนะครับไม่ได้ยางบางนะครับหรือว่าทุกคนจะใส่เป็นตัวสองเจ็ดห้า ห้าห้าก็ได้แต่ว่ากลัวโหลดออกมาแล้วปุ๊บยางมันจะใหญ่ไปมันก็จะดูไม่สวยครับไอตัวนั้นมันน่าจะลักษณะคือ รถ standard นะฮะสองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบเป็น standard แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ โหลดสวยกว่าครับก็ฝากไว้ด้วยครับ